สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ของชาวราศีกันย์นะคะ หรือว่าลัคนากันย์ก็ฟังได้เหมือนกันเนาะ มาเริ่มกันที่ไพ่ประจำตัวคุณประจำเดือนนี้ก่อนเลยนะคะ คุณได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ ชาวราศีกันย์เดือนนี้ชีวิตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน มีเรื่องอะไรเร่งรีบ มีเรื่องอะไรต่างๆที่คุณต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะนะคะ เดินทางบ่อยนะ แถมอาจจะเป็นการเดินทางปุ๊บปั๊บชนิดที่คุณบางทีก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเก็บกระเป๋าสักเท่าไหร่นะคะ เสื้อผ้ายังซักไม่ค่อยจะทันเลยมั้งเดือนนี้นะคะแต่บอกไว้เลยนะ Wheel of Fortune ทับตัวชาวราศีกันย์เดือนนี้คุณจะมีโชคนะคะ เปิดประตูดวงเสี่ยงโชคให้ตัวเองบ้างนะคะ จะอารมณ์ดีอารมณ์เสียจะอะไรใดๆก็ตามทีนะคะ คุณจะมีโชคเข้ามานะคะ ทำบุญบ่อยๆด้วยนะ จะยิ่งดีนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินโดยตรง Ace of Wands นะคะ นอกจากจะมีโชคลาภทับตัวเข้ามาแล้วชาวราศีกันย์คุณยังมีโอกาสด้านการเงินต่างๆเนี่ยเข้ามาด้วย เป็นโอกาสใหม่ๆนะ เช่นอาจจะมีเพื่อนฝูงนะคะ อาจจะมีใครบางคนสมาชิกภายในบ้านเนี่ยนะคะ มาแนะนำให้คุณไปลงทุน แนะนำให้คุณไปทำงานเสริมทำงานเพิ่มอะไรบางอย่างนะคะ บางคนจะถ้าหากว่ารอโปรเจกต์ใหม่ รองานใหม่ใดๆอยู่ ก็จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่นะคะ ได้เงิน advance อะไรพวกนี้เข้ามาได้ด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพสหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงคนรอบข้าง เพื่อนร่วมงานพี่น้องนะคะ คุณได้ไพ่ The Hermit นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกันย์คุณอาจจะไม่ค่อยมีสังคมสักเท่าไหร่นะ อยู่กับตัวเองใช้เวลากับเรื่องที่เราสนใจ ใช้เวลากับเรื่องของการงานนะคะ เพื่อนฝูงเราคนรอบข้างเราก็จะไปใช้เวลากับเรื่องส่วนตัวของเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ คุณก็จะค่อนข้างเงียบๆเหงาๆหน่อยนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้คุณอาจจะไปวัดบ่อยนะ หรืออาจจะมีอยู่ๆก็ได้ไปสนิทสนมนะ หรืออาจจะไปมีสังคมกับเอ่อนักบวชนะคะ ในศาสนาใดศาสนาหนึ่งแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของหมอดูที่ปรึกษาคนที่สูงอายุหน่อยก็ได้นะคะ คือสังคมใหม่ที่คุณจะเจอจะเป็นลักษณะนี้นะ ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะ บ้านช่องอสังหาริมทรัพย์ครอบครัวนะคะ King of Cups นะคะ มองว่าสถานการณ์ภายในบ้านสงบสุขดี ไม่ค่อยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากนักมากนักนะคะ แต่ว่าใครที่มีบ้านอยู่ใกล้น้ำริมน้ำหรือว่าบริเวณที่มันอาจจะน้ำท่วมถึงเงี้ย ตุลาคมนี้คุณระวังนิดนึงนะคะ น้ำมันปริ่มๆละนะ หรือก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรในบ้าน เช่นแบบท่อแตกไหมนะ หรือว่าอาจจะแบบอยู่ๆก็อ่าง อ่างปลาบ่อปลารั่วซึมน้ำนองพื้นนะคะ เนี่ยอันนี้ระวังเรื่องของระบบน้ำน้ำต่างๆภายในบ้านไว้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ห้าถ้วยนะคะ ลูกหลานบริวารบางคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังนะคะ หรือถ้าใครที่เพิ่งมีความรักครั้งใหม่ๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้คุณช่วงนี้ความรักอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีสำหรับคุณสักเท่าไหร่นักอะนะคะ มีเรื่องผิดหวัง มีเรื่องไม่ได้อย่างใจนะคะ ไปแอบชอบใครอะไรเขา เขาก็ทำท่าเหมือนจะแบบจะแอลเรากลับจะมีใจเหมือนกัน อ้าว แต่ไปไปมาๆปรากฏว่าอายังไม่เลิกกับแฟน แบบนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ใครมีลูกมีหลานวัยรุ่นแล้ว ช่วงนี้ก็ดูแลก็ใกล้ชิดนิดนึงนะคะ อาจจะเพิ่งไปอกหักอะไรมาไหมนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ชาวราศีกันย์ เออจริงๆแล้วไพ่อุปสรรคมันเป็นมันเป็นไพ่น่ารักอะมันไม่ใช่ไพ่แรงดังนั้นเนี่ย อุปสรรคเดือนนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้คุณต้องกลุ้มอกกลุ้มใจสักเท่าไหร่นัก เดินทางไปไหนมาไหนระวังเรื่องของอาหารการกินโดยเฉพาะของเหลวเนาะพวกน้ำอะไรต่างๆ อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบท้องอืดหรือเสาะๆท้องได้นะ นี่นิดนึงละกันนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักคุณได้ไพ่ The Justice นะคะสำหรับคนโสดนะคะ มีแนวโน้มว่าความรักของคุณตอนนี้ยังไม่น่าจะ ไม่น่าจะสำเร็จสมหวังหรอกนะคะ มีคนเข้ามาไหมมีโอกาสที่จะมีเข้ามาเป็นคนในแวดวงกฎหมายเนาะอาจจะเป็นอะไรเดียตำรวจทนายนะคะ คนที่ทำงานกับเรื่องของสำนักงานบัญชี หรือเป็นสถาปนิกอะไรพวกนี้ก็ได้ คนที่ทำงานกับข้อมูลเยอะๆ ตัวเลขเยอะๆนะคะ จะเป็นคนลักษณะแบบนี้เข้ามา แต่ดูท่าทางไม่ใช่คนใจง่ายแน่นอนนะคะ เข้ามาเนี่ยมาคุยกับคุณน่ะก็คือเขาจะศึกษาดูใจกับคุณเยอะนะคะ ตัวคุณเองก็คงยังจะไม่อยากจะมีความสัมพันธ์อะไรรวดเร็วนักหรอกก็ขอดูไปก่อนนะ ต่อมาสำหรับคนที่ยังคุยคุยกันอยู่นะคะ Justice แบบนี้ก็เป็นการคุยชนิดที่เหมือนแบบต่างคนต่างไว้ฟอร์ม ต่างคนต่างมีมีสเปค มีอะไรใดๆของตัวเองนะคะ การพูดจากันอะไรกันมันก็เหมือนแบบอ่ะชั่งใจไปด้วยดูไปด้วยข้อดีข้อเสียมันดีไหมมันโอเคกับเราไปหรือเปล่าจะเป็นแบบนี้กันทั้งสองฝ่ายนะคะ ต่อมานะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้ว ช่วงนี้คุณอาจจะได้ทำธุรกรรมทางกฎหมายอะไรบางอย่างร่วมกัน เช่นจดทะเบียนแต่งจดทะเบียนหย่าเปิดบริษัทปิดบริษัทนะคะ หรือมีการเคลียร์บัญชีภายในภายในภายในกิจการหรือภายในครอบครัวร่วมกันนะคะ จะมีการจับมือกันคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องหยุมหยุมยิ้มยิ้มเล็กๆน้อยๆที่มันสำคัญนะคะ เช่นเรื่องของการผ่อนบ้านดอกเบี้ยธนาคารนะคะ หรือเรื่องของการเอ๊ะเราจะกู้เงินมาทำอะไรลงทุนอะไรดีไหมบางคู่จะมีเรื่องของการต้องคุยกับทนาย คุยกับตำรวจนะคะ เรื่องคดีความอะไรบางอย่างด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพมรณะคุณได้ไพ่สิบเหรียญนะคะ ชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ระวังเกี่ยวกับเรื่องของถ้าคุณมีโรคอะไรที่เป็นอยู่แล้ว ระวังจะลุกลามได้ง่ายนะคะ ในเดือนตุลานี้นะคะ ใครที่เป็นโรคขออภัยนะคะ ถ้าอาจจะเป็นเนื้องอกหรือว่าอะไรที่มันเกินกว่าเนื้องอกเนี้ยก็ ให้รีบๆรักษานะคะ หรือรีบๆปรึกษาแพทย์นะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ลุกลามรวดเร็วสูงมากนะคะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นข้างในหรอก คุณอาจจะเป็นแบบเหมือนเป็นสิวหรือเป็นผื่นอะไรบางอย่าง แล้วมันลามเร็วๆอ่ะ อย่างเงี้ยนะคะ เห็นมันเป็นเม็ดๆก้อนๆอ่ะนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสุภะนะคะ คุณได้ไพ่สี่ถ้วยนะคะ บางทีคุณก็รู้สึกว่าเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ใหญ่ในงานก็ได้นะ เอาใจยากนะคะ ทำอย่างนึงอยากได้อีกอย่างนึงอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่รู้จะเสนออะไรใดๆให้แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเหมือนเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างน้ำเต็มแก้วอยู่นะ คุณทำอะไรไม่ได้ คุณก็แค่แบบสร้าง option ไปให้เขาเยอะๆก็แล้วกันให้เขาเลือกเองว่าอ่ะเนี่ยมี สามสี่ option จะเลือกไหมไม่เลือกก็ไม่รู้จะยังไงแล้วอะนะคะ ต่อมาในเรื่องไพ่เรื่องของการงานคุณได้ไพ่ The Emperor นะคะ การงานนะอาจารย์มองว่า งานใหญ่การเลื่อนตำแหน่งนะคะ การได้รับการยอมรับต่างๆนะจะเริ่มเข้ามานะคะ ใครที่หวังว่าจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาตินะคะ บริษัทต่างชาติอะไรพวกนี้นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นในเดือนนี้ คุณจะได้มันมาในเดือนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ แล้วอันนี้คุณได้มาเพราะว่าฝีมือของตัวคุณเองด้วยนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของการบอกต่อกันนะคะ เช่นจากที่เคยมีลูกค้าคนนึงมาชอบงานเรา เขาก็จะไปบอกต่อกัน แล้วเขาก็จะแบบมาจ้างคุณต่อมาซื้อบริการของคุณต่อนะคะ มีโอกาสเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปต่างประเทศนะคะ หรือทำงานกับต่างชาตินะ หรือเราอาจจะได้ทำงานชนิดที่แบบโอ้โห ต้องประกบกับผู้ใหญ่ตลอดเวลา ถามว่าเครียดไหมก็เครียดเหมือนกันแหละนะคะ แต่นี่ก็คือช่วงเวลาของการพิสูจน์ตัวเองของคุณเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะ คุณได้ไพ่สองดาบนะคะ โชคลาภมีเข้ามาทับตัวแน่นอน คุณแทบจะไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันอาจจะมาแบบชนิดที่เป็นเรื่องของโอกาสการงาน โอกาสการเงินต่างๆก็ได้ แต่มองว่าเรื่องของการเสี่ยงนะคะ ถ้าเป็นซื้อเลขซื้อสลากอะนะคะ อืม ยังไงดี คือจะบอกว่าคุณซื้อได้นะ แต่ว่าคุณไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไปคำนวณเยอะเยอะแยะอะไรมากมายนะคะ คุณหลับตาซื้อๆไปอะ เดี๋ยวมันได้ เดี๋ยวมันจะถูกผึงบทมันจะได้นะ เดี๋ยวมันจะได้ของมันเองนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ใบสุดท้ายนะคะ คุณได้ไพ่สามเหรียญนะคะ ชาวราศีกันย์ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการต้องซ่อมแซมบ้าน หรือว่าทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการรีโนเวท การซ่อมแซมรถ ซ่อมแซมนู่นนั่นนี่โน่นอยู่บ่อยๆนะคะ ใครที่บ้านอยู่ในเขตพื้นที่ภัยพิบัติอะไรต่างๆนะคะ ถ้า เจอประสบภัยไปแล้วก็ช่วงนี้ก็อยู่ในแบบช่วงเวลาของการซ่อมแซมเนี่ยแหละนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่โดนนะคะ แต่ว่ามีแนวโน้มก็ นะขนของขึ้นที่สูงอะไรใดๆ เตรียมการรับมืออะไรต่างๆเอาไว้ด้วยนะคะ อืม โอเค อ่ะ เดือนนี้จะมีโอกาสเรื่องของเงินที่เข้ามาแบบลับๆนะคะ เป็นเงินพิเศษรายได้เสริมต่างๆเข้ามานะคะ เล็กๆน้อยๆเข้ามาลับหลังนะคะ อันนี้แนะนำว่าอย่าไปบอกใครนะคะ เข้ามาแล้วก็นั่งทับไว้นั่งเงียบๆนะคะ อย่าอวดเยอะเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะชื่นใจมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย